สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะชวนทุกคนมาทำปาท่องโก๋นะคะ สูตรนี้ไม่ใช้แอมโมเนียนะคะ กรอบนอกนุ่มใน อัตราส่วนนะคะ ดูใต้คลิปได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เพื่อนๆลองเทสยีสต์ดูก่อนนะคะ ถ้ายีสต์ของเรายังไม่ตายนะคะ หรือว่าใช้ได้เนี่ย มันก็จะมีการขึ้นฟูนะคะ แล้วก็มีเสียงซ่าๆนะคะ ให้เพื่อนๆลองดูนะคะ จากนั้นก็มาผสมแป้งนะคะ ที่ปูใช้แป้งข้าวโพดลงไปด้วยเนี่ย เพราะว่าจะทำให้ตัว ปาท่องโก๋ของเรานะคะ ไม่แข็งนะคะ ก็ตอนปาท่องโก๋เย็นตัวแล้วเนี่ย มันก็จะยังมีความ นุ่มนะคะ ไม่แข็งมาก ส่วนนี้ก็จะใช้นมลงไปด้วยเล็กน้อยนะคะ สูตรนี้เพื่อนๆไม่ต้องนวดแป้งนะคะ แค่ผสมให้เข้ากันให้รวดเร็วที่สุดนะคะ จากนั้นเนี่ย เมื่อผสมแป้งอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆพักไว้ในอุณหภูมิปกตินะคะ ประมาณ 3 ชั่วโมง แล้วก็ถ้าใครอยากทอดเลยก็ทอดได้เลยนะคะ ส่วนใครที่อยากให้กรอบนอกนุ่มในแล้วก็ข้างในกลวงเนี่ยให้เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ข้ามคืนประมาณ 6 ชั่วโมงขึ้นไปค่ะ แล้วนำมาทอดนะคะ ก่อนที่จะทอดเนี่ยให้เพื่อนๆพักให้แป้งคลายตัวประมาณ 2 ชั่วโมงก่อนนะคะ แล้วค่อยนำมาขึ้นรูปค่ะ ขั้นตอนรีดแป้งก็สำคัญอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆตัดขนาดตัวขนมหรือว่ารีดแป้งไม่เท่ากันเนี่ย เวลาที่เราเอาไปทอดนะคะ ตัวขนมของเราก็จะฟูขึ้นมาไม่เท่ากันเหมือนของปูนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเราทำทานเนี่ย ก็หัดทำไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าปูก็ทำหลายรอบแล้ว แต่ว่าตัวปาท่องโก๋ก็ยังไม่เท่ากันสักทีหนึ่งนะคะ ตอนที่ปูเริ่มทำนะคะ บางครั้งเวลาทอดออกมาเนี่ย ปาท่องโก๋มันก็จะไม่เป็นคู่นะคะ ปาท่องโก๋เนี่ยสิ่งสำคัญเลยมันต้องเป็นคู่นะคะ เพราะว่า น่าจะใส่ตัวน้ำที่เป็นตัวกาวผสานนะคะ น้อยไปนะคะ ก็คือถ้าเราหยดน้ำลงไปให้เรากดนะคะ ให้มันติดกันนะคะ แล้วก็ตอนก่อนทอดเนี่ยให้ยืดเล็กน้อยนะคะ น้ำมันนะคะที่ทอดต้องมีอุณหภูมิที่พอเหมาะนะคะ ก็คือเหมือนเราหยอดแป้งลงไปนิดนึงนะคะ แล้วให้มันลอยขึ้นมาแบบรวดเร็วนะคะ อย่าให้มันค้างอยู่นาน เพราะถ้าเกิดว่าตัวแป้งทดสอบของเราเนี่ยไม่ลอยขึ้นมาแบบรวดเร็วนะคะ ก็จะทำให้ตัวขนมตัวปาท่องโก๋ของเรานะคะ จะอมน้ำมันได้นะคะ แล้วก็การกลับด้านปาท่องโก๋นะคะ ให้กลับแบบรวดเร็วในช่วงที่ปาท่องโก๋ลอยตัวขึ้นมานะคะ กลับพลิกไปมานะคะ พยายามที่จะกลับด้านตัวปาท่องโก๋เนี่ยให้มันอยู่บริเวณตรงกลางนะคะ อย่าไปสัมผัสเขาเยอะนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคู่มันจะแยกออกจากกันนะคะ พอเรากลับด้านมาสัก ระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็ปล่อยให้เขา พองตัวอยู่ในน้ำมันนะคะ ก็คือเหมือนกับรอให้เขาได้สีที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็ค่อยกลับอีกรอบหนึ่งนะคะ สูตรนี้นะคะจะมีความกรอบนอกนุ่มในนะคะ แล้วก็มีความกรวงแป้งฟูเบานะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้ texture ของแป้งที่มีความแน่นนิดนึงนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะ หมักแป้งนะคะ ประมาณ 3 ชั่วโมง แล้วก็นำมาทอดได้เลยค่ะ ไม่ต้องใส่ในตู้เย็นข้ามคืนไว้นะคะ มันจะมีความแตกต่างกันอยู่นะคะ